สวัสดีครับพบกับผมนะครับเติ้ลนะครับจากช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสิบคู่บวกกับแฟนตาซีนะครับ เริ่มกันเลยนะครับสัปดาห์นี้เตะสามวันสิบคู่นะครับคู่แรกคู่คู่เร็ววันเสาร์ตอน หกโมงครึ่งฟูแล่มเจอกับเชลซี พูดถึงเรื่องเชลซีก่อนนะครับการที่โทมัสทูเคิลโดนไล่ออกเนี่ยก็มีแฟนบอลส่วนหนึ่งก็มองว่าเร็วเกินไปไหมส่วนตัวผมผมก็มองว่าเร็วเกินไปนะเพราะว่าทูเคิลเนี่ยเพิ่งจะได้ตัว นักเตะ เพิ่มขึ้นมา สามสี่ ตัวในในช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเองครับยังจูนทีมไม่ได้นะครับแต่ถ้ามองถ้าถ้าเรามองกลับกันในส่วนของสโมสร สโมสรเนี่ยอาจจะมองว่าทีมของทูเคิลช่วงนี้ มันยังไม่มีตัวหลักเลยคือทูเคิลเนี่ยยังจัดตัวหลักลงมาไม่ได้นะครับแผนการเล่นยังไม่แน่นอนยังมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากองหลังบางนัดเล่นหลังสามบางนัดเล่นหลังสี่ แนวรุกก็เปลี่ยนระบบเปลี่ยนตัวผู้เล่นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งใน ยู ซี แอล นัดล่าสุดเปลี่ยนยันโกเลย สโมสรอาจจะมองว่าทูเคิลเนี่ยผ่านมา หกเจ็ด นัดยังหาทีมที่ลงตัวไม่ได้นะครับไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงในการใช้ทูเคิลต่อไปเราต้องไม่ลืมนะครับว่าประธานสโมสรคนใหม่คนนี้ ไม่เคยประสบความสำเร็จร่วมกับเชลซีในยุคของทูเคิลนะครับตอนที่เขาเข้ามาปลายฤดูกาลที่แล้วผลงานทูเคิลก็มีแต่ทรงๆเข้าชิงถ้วยบอลถ้วยสอง สอง สอง สองรายการก็ไม่ได้แชมป์นะครับแล้วพอเปิดฤดูกาลใหม่มา ระบบการเล่นไม่ดีผลการแข่งขันไม่ดีนะครับบวกกับส่วนตัวเนี่ยทูเคิลเป็นคนแข็งๆด้วยยอมหักไม่ยอมงอ ถ้าเกิดไปมีปัญหาใดๆกับประธานสโมสรหรือบอร์ดบริหารผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใดๆนะครับที่ทูเคิลจะโดนไล่ออก ทีนี้มาดูคู่นี้เลยนะครับฟูลแลมเจอเชลซีตัวเจ็บของฟูลแลมก็เป็นสองตัวเก่านะครับเป็นฮาร์รี่วิลสันกับอันโทนีโรบินสันส่วนเชลซี ก็เป็นเอ็นกาโลกองเต้บทวิจารณ์คู่นี้นะครับผมมองว่า ถ้าเราดูเฉพาะทีมชื่อทีมเนี่ยฟูลแลมเจอเชลซี มันก็ควรจะเป็นเชลซีที่เหนือกว่าเพียงแต่ที่ผ่านมาทูเคิลยังจัดทีมไม่ได้ลงไม่ลงล็อกนะครับ ตอนนี้เชลซีใช้โค้ชชั่วคราวชื่อแอนโทนีแบลลี่นะครับเป็นเป็นทีมงานสตาฟโค้ชในกลุ่มของของของเชลซีนี่แหละ ความคิดผมนะส่วนตัวนะผมมองว่าเชลซีมันมีทีมที่ดีลงตัวอยู่แล้วนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวจัดลงไปนะครับสาม สี่ สามของเชลซีนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะความคิดผมนะถ้าเปลี่ยนโค้ชระบบการเล่นกลับมาสู่สามัญสิ่งเดิมที่เคยเล่นนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตอนนี้มันมีอยู่แล้วครับเวสลีย์โฟฟาน่า ตีโก้ซินวาแล้วก็คูลิบาลีแบ็คขวาก็ให้ วิงแบ็คขวาก็ให้ลิเจมเล่นไปนะครับไม่เอาลิเจมไปเล่นเซนเตอร์ละซ้ายก็โหทั้งซิดเวลทั้งคูคูเรยานะครับตรงกลางในเมื่อที่ผ่านมา สองสาม นัดเล่นกลางรับตัวหนึ่งเล่นไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนมาใช้สองตัวไปเลยเล่นใช้ทั้งโควาซิชทั้งจอร์จินโญ่เล่นไป ให้เมสันเมาส์เป็นตัวรุกที่เหลือก็สามกองหน้าเล่นไปผมมองว่าถ้าเชลซีกลับมาในสู่จุดที่พวกเขาควรจะต้องจัดทีมผู้เล่นลงเล่นอย่างนี้นะผมมองว่าเชลซีก็ยังเหลื่อมๆฟูลแลมอยู่นะครับคือฟูลแลมเราเห็นอยู่แล้วครับบอลมิติเดียวเลยนะครับมิโตวิชตัวเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นการทำประตูหรือการพักบอลในเขตโทษเซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวของเชลซีเนี่ยโหจะเอามิโตวิชตัวเดียวไม่อยู่จริงอ่ะผมมองว่าคู่นี้นะครับ ผมว่าเชลซีทำได้ผมว่าเชลซีคลีนชีทได้นะอาจจะยิงไม่เยอะแต่ผมชอบแนวรับเชลซีนะผมมองว่า พอเปลี่ยนโค้ชปั๊บกลับมาเล่นแบบเดิมๆผู้เล่นก็มีอยู่แล้วนะครับ ระบบการเล่นเดิมๆก็เคยเล่นกันมาผมมองว่าเชลซีทำได้เชลซีจะไม่เสียประตูให้ฟูลแลมคู่นี้ถ้าในแฟนตาซีผมชอบหลังเชลซี ถัดไปเป็นบอลสมัตเจอไบรตันนะครับอัปเดตตัวเจ็บบอลสมัตก็เดวิดบุ๊กเจ็บยาวนะครับแล้วก็เป็นจูเนียร์ จูเนียร์สตานิสลาฟนะครับส่วนฝั่งไบรตัน จาคอบโมเดอร์อดัมลาลาน่าแล้วก็เจเรมี่ซาเมียนโตสามตัวนี้เจ็บมาไม่มีผลต่อทีมไบรตันนะครับไบรตันผลงานยอดเยี่ยมสุดๆนะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าพอตเตอร์มีโอกาสย้ายไปเชลซีตราบใดที่ยังไม่ได้ย้ายพอตเตอร์ก็ยังคุมไบรตัน ไบรตันก็ยังคงเป็นไบรตันที่บุกที่นัดที่แล้วนะครับเล่นในบ้านชนะเลสเตอร์ตั้ง ห้าสอง คู่นี้ผมมองว่าพระป่าเลยครับไบรตันกองหลังไบรตันน่าเลือกมากๆนะครับกองหน้ายิงมาห้าลูกเจอกับทีมที่มีเกมรับแย่สุดในลีก คือกองหลังไบรตันนะมันเลือกง่ายนะความคิดผมคู่นี้ถ้าจะจับระหว่างกองหลังกับกองหน้าผมขอเลือกกองหลังเพราะกองหลังเนี่ยเราหยิบมาสามตัวสี่ตัวเนี่ย ผู้รักษาประตูบวกสามกองหลังสามเซนเตอร์ของไบรตันเนี่ยโอกาสลงตัวจริงค่อนข้างสูงเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกไปไม่โดนแกง แนวรุกก็คงไม่โดนแกงเพียงแต่ว่ามันจะเสี่ยงตรงไหนตรงที่ว่า หลายตัวนะครับเลนโดทอสซาแม็กอลิสเตอร์ ไหนจะเป็นปาสกาลกอส มันยังไม่นับพวกหน้าเป้าอย่างพวกเวลเบกนะครับพวกนี้ต่อให้ไบรตันยิงประตูได้เราก็ไม่มั่นใจเลยว่าใครจะเป็นผู้ทำประตูนะครับอย่างทอสซา ก็เล่นดีอยู่แล้วมีโอกาสทำประตูอยู่แล้ว ไหนจะปาสกาลกอสแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ที่รับเหมาจุดโทษฟรีคิกอีกคู่นี้ผมมองว่าไบรตันชนะแล้วชนะแน่ๆเลยแล้วก็ชอบแนวรับไบรตันมากกว่าแนวรุกนะครับส่วนแนวรุกก็ใส่ได้ติดไปตัวหนึ่งเพอเพอเป็นตัวที่เราเลือกไปทำตัวไปทำคะแนนพอดีนะครับใน สามสี่ ตัวนี้เลือกได้แค่ตัวเดียวนะผมมองว่าแนวรุกไบรตันไม่ควรจะจัด สองถึงสาม คนนะครับเพราะว่าเวลาไบรตันยืนมันคงไม่ยิงแหลกอีกแล้วล่ะ ห้าหก ลูกแต่ผมมองว่าไบรตันชนะครับ ถัดไปซาแธมป์ตันเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ตัวเจ็บของซาแธมป์ตันก็วาเลนติโนลิฟลามินโตกับโรเมโอลาเวียส่วนของเบรนท์ฟอร์ดก็สามตัวเดิมเลยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับคริสโตเฟอร์นอร์กาสกี้คานอสอีธานพินน็อก คู่นี้สัปดาห์ที่แล้วเบรนท์ฟอร์ดอีวานโทนี่นะกัปตันทำแฮตทริกก็ใส่ไปเหมือนกันเป็นการเป็นทีมเหมือนกัน มานัดนี้ก็คงจะต้องมีคนเลือกโทนี่อีกแหละแต่ผมมองว่าคู่นี้ ในส่วนของเขาวิจารณ์นะผมมองคู่นี้ยิงกันไม่เยอะละคือเบรนท์ฟอร์ด จะบุกมายิงซาแธมป์ตันได้ขาดลอยสองลูกสามลูกผมมองว่าคงไม่ง่ายนะเชลซีบุกมายังเสร็จนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็คงจะชนะซาแธมป์ตันง่ายๆไม่ได้นะครับคู่นี้ ผมมองว่ายิงกันน้อยผมชอบอะไรที่มันต่ำๆส่วน ในแฟนตาซี ผมไม่ชอบอ่ะผมไม่เชื่อว่าอีวานโทนี่จะมาเก่งนอกบ้านกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมมองว่าทำไม่ได้ผมมองว่าทำไม่ได้เพราะว่า เซาอ่ะมันดูเหนียวกว่าเหนียวกว่าลีดนะผมมองว่าเซาดูเหนียวกว่าลีดคู่นี้ผมมองว่ายิงกันน้อยส่วนในแฟนตาซีผมไม่เลือกเลย ถัดไป คู่สามทุ่มอีกคู่หนึ่งวันเสาร์ลิเวอร์พูลเจอวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์ลิเวอร์พูลผลงานงามหน้าเลยครับเมื่อคืนเจอนาโปลีล่อไป สี่หนึ่ง แพ้เผยจุดอ่อนให้กับทุกๆทีมในโลกนี้เห็นละว่าลิเวอร์พูลนะครับ กองหลังลายลายกองหลังสี่ตัวโดนเจาะทะลุระหว่างเซนเตอร์ฮาล์ฟด้านขวากับแบ็คขวาเจาะเป็นหลุดเจาะเป็นหลุดทำชิ่งกันง่ายๆก็หลุดแล้วนะครับ โจโกเมสกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเล่นร่วมกันไม่ได้แล้วครับผมมองว่าเล่นอีกมีสิทธิ์พังอีกผมมองว่าเรายังเห็นนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็เห็นเมื่อคืนหมดครึ่งแรกเอาโจโกเมสออกเอาโจเอลมาติปลงเล่นแทนคือมาติปน่ะคล็อปรู้อยู่แล้วครับว่ามาติปยังไงก็ต้องดีกว่าโกเมสเพียงแต่ว่าสภาพร่างกายที่อาจจะยังไม่ร้อยก็เลยให้ โจโกเมสเล่นเมื่อคืนก่อนแล้วพอวันเสาร์เจอวูฟค่อยเอามาติฟเล่นคู่กับฟานไดค์ ทีนี้เมื่อคืนมันไม่ไหวจริงๆครับมันเละเทะขนาดนั้นหมดครึ่งแรกจำเป็นต้องเปลี่ยนโกเมสออกเอามาติฟเข้าเพราะฉะนั้น เสาร์นี้นะครับลิเวอร์พูล line backup line up สี่ตัวก็คงจะต้องเป็น สี่ตัวครับก็เป็นสี่ตัวหลักละโรเบอร์สันฟานไดค์มาติฟเทรนต์ทีนี้พอมีมาติฟผมว่าหลังลิเวอร์พูลจะดีขึ้นครับจะดีขึ้นบวกกับ ตัวผู้เล่นวูฟนะครับคือวูฟเนี่ย เจ็บกองหน้าตัวเป้าเจ็บสองตัวเลยครับซาซาคาราซี่เจ็บลงไม่ได้แน่ๆส่วนลาอูคิมิเนสทดสอบความฟิตซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงไม่ได้เช่นเดียวกันคู่นี้ลิเวอร์พูลอาจจะยิงไม่เยอะนะครับแม้แนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยห้าคนจะพร้อมกลับมาหมดแล้วนะครับทุกคนแนวรุกตัวหลักของลิเวอร์พูลห้าคนเนี่ยพร้อมลงเล่นแล้ว ส่วนแนวรุกถ้าใครจะเลือกนะครับก็คงต้องเป็นโมเมซาร่าแหละเพราะซาร่าเป็นตัวหลักไม่รู้จะมาวันไหนนะอีกคนนึงที่ผมมองว่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับก็เป็นเดียโก้โชต้าผมมองว่าโชต้าจะเป็นตัวจริง ก็อันนี้เป็นคู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลเบียดชนะครับก็เบียดชนะเต็มที่ สองศูนย์ สูงสุดนะที่ลิเวอร์พูลทำได้สัก สองศูนย์ แต่ผมว่าลิเวอร์พูล clean sheet ได้ครับ ถัดไป วันเสาร์สามทุ่มอีกคู่หนึ่งเลสเตอร์เจอแอสตันวิลล่านะครับตัวเจ็บเลสเตอร์เป็นริคาโดเปเรล่ากับไลอันเบอร์ทานส่วนของวิลล่าก็แมตตี้แคทเดโก้คาร์ลอสแล้วก็เรียนโดเดนองเกอร์ทดสอบความฟิตคู่นี้เลสเตอร์ กับวิลล่า สถานการณ์ย่ำแย่พอกันนะครับวิลล่าของเจอราร์ดอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับนัดล่าสุดเสมอกับซิตี้ได้ หนึ่งหนึ่ง ส่วนเลสเตอร์ปัญหารุมเร้าเยอะจริงๆนะครับทั้งๆที่ตัวผู้เล่นดี ก็ถือว่าดีนะก็ยังถือว่าดีในสายตาผมก็ยังดีกว่าทีมอีกหลายๆทีมในในในลีกร่วมร่วมลีกในพรีเมียร์ลีกร่วมร่วมลีกนะครับ ปัญหาคือผมมองว่าขวัญกำลังใจมากกว่านะครับปัญหามันรุมเร้าโค้ชก็มีแววว่าจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อนักเตะก็เล่นเหมือนไร้ไร้พลังใจนะผมมองว่าเลสเตอร์เนี่ยขาดกำลังใจจะกลับมายังไงผมมองว่าเลสเตอร์ยังกลับมาไม่ได้ครับยังกลับมานัดนี้ไม่ได้เจอวิลล่าที่ขวัญกำลังใจดีจากการเสมอซิตี้ได้ หนึ่งหนึ่ง ผมมองคู่นี้วิลล่าไม่แพ้นะครับวิลล่าไม่แพ้ส่วนในแฟนตาซีแนวรับคู่นี้ผมคงไม่เลือก ไม่น่าเลือกครับไม่น่าเลือกแล้วผมมองว่ายิงกันไม่เยอะด้วยคือเลสเตอร์ปกติเป็นทีมยิงเยอะนะแต่ผมมองว่า week นี้ไม่น่าจะยิงเยอะเจอวิลล่าในแฟนตาซีถ้าจะอิงอิงเลือกผมมองว่าหลังวิลล่าน่าเลือกกว่านิดๆนะครับส่วนแนวรุกก็ต้องเป็น วัตกินแค่นั้นเองนะครับคู่นี้ ผมมองวิลล่าไม่แพ้ครับ ถัดมาคู่ดึกวันเสาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอสเปอร์นะครับซิตี้ตัวเจ็บหนึ่งตัวแน่ๆลงไม่ได้ก็คืออเมริกลาปอตอีกสองตัวกองหลังเช็คฟิตนะครับก็เป็นไคลวอลเกอร์กับโจสโตนส่วนของสเปอร์ก็เป็นลูคัสมูล่า คู่นี้ผลงานดีในแชมเปี้ยนลีกทั้งคู่นะครับเลสเตอร์ชนะเซบีย่าสบายๆเลยส่วนสเปอร์เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อคืนชนะมักเซยได้ สองศูนย์ คู่นี้ส่วนตัวผมมองนะทีมใหญ่เจอทีมใหญ่แต่ผมมองว่าไม่สูสีเลยผมมองส่วนตัวนะผมมองว่าไม่สูสีเลยครับผมมองว่าซิตี้ดีกว่าสเปอร์แน่ๆเลยครับคือซิตี้เนี่ยทีมไหนที่กองหลังเล่นรับลึกๆสามตัว สำหรับทีมอื่นอาจจะมีปัญหาในการเข้าทำแต่สำหรับซิตี้ผมมองว่ายิ่งรับลึกยืนยืนสามตัวเป็น line defense กองหลังสามตัวเนี่ยยืนเท่ากันเนี่ย มีโอกาสโดนเจาะทะลุนะครับทะลุที่เดียวเนี่ยหลุดเลยเข้าช่องทะลุทะลุยิ่งแบ็คขวาสเปอร์เนี่ยผมไม่ชอบเลยผมมองว่าไอ เอเมอร์สันรอยัลอะ เอาปีกซ้ายของซิตี้ไม่อยู่แน่ๆครับถ้าเป็นโฟเดนได้ลงนะสมมติเป็นโฟเดนนะเป็นกิริตอาจจะพอทำเนาได้แต่ถ้าเป็นโฟเดนที่มีความเร็วความคล่องตัวสูงๆผมมองว่าโฟเดนนะถ้าได้เป็นตัวจริงนะผมมองจะเป็นทีเด็ดตัวทีเด็ดทำคะแนนของ week นี้ให้กับซิตี้และให้กับคนเล่นแฟนตาซี ผมมองว่าซิตี้จะยิงได้ยิ่งพอซิตี้นำสมมุติว่านำเร็วสเปอร์คิดจะบุกคิดจะสู้เพื่อเอาประตูคืนจะยิ่งโดนคู่นี้ผมมองว่า ซิตี้ชนะสเปอร์ขาดครับสองนักเตะที่ผมชอบนะครับก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับคนใดคนหนึ่งระหว่างแจ็คกิลิตกับฟิลโฟเดนคู่นี้ใครเป็นตัวจริงคนนั้นมีโอกาสทำคะแนนครับมิดฟิลด์ทางด้านไอ้ตัวรุกทางด้านทางด้านฝั่งซ้ายของซิตี้นะคู่นี้ผมชอบแต่ตอนนี้ผมเลือกโฟเดนนะผมก็จะเลือกโฟเดนกับฮาแลนด์ มาถึงวันอาทิตย์คู่สองทุ่มนะครับอาร์เซนอลเจอเอเวอร์ตัน ตัวเจ็บอาร์เซนอลโทมัสปาเตโมฮัมเหม็ดเอลนานี่เอมิลสมิธโลเจ็บ แล้วก็ฝั่งเอเวอร์ตันเพียบครับผมไอเดอร์ทาวเซนแบนกอฟฟี่ยาริมีน่าโดมินิกคันเวิร์ตเลวินเมลสันโฮเกตอับดุลไลเดลกุเล่เพิ่มเติมล่าสุดเป็นจอแดนพิกฟอร์ดโอ้โหเจ็บขนาดนี้โกตัวจริงเจ็บด้วยคู่นี้ไม่มีอะไรต้องสวนเลยครับทั้งหลังทั้งหน้าของอาร์เซนอลเลือกได้เลยนะครับ เอเวอร์ตันนี่เสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็หลังก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรเลยนะครับลิเวอร์พูลโอกาสยิงมากมายครับทั้งเสาทั้งคานทั้งเซฟ เจออาร์เซนอลในบ้านอาร์เซนอลในบ้านเป็นทีมที่บุกหนักอยู่แล้วนะครับบุกเต็มเวลาบุกเก้าสิบนาทีคู่นี้หลังอาร์เซนอลเลือกได้แต่ถ้าผมเลือกผมเลือกแนวรุกเลยครับหนึ่งตัวที่ผมเลือกแน่ๆคือกาเบรียลเฮซุสลุ้นแฮตทริกใช้คำว่าลุ้นแฮตทริกเลยของสำหรับผมนะ week นี้ผมชอบกัปตันทีมชอบมากที่สุดก็คือกาเบรียลเฮซุสผมชอบกาเบรียลเฮซุสที่สุดเลย อีกตัวหนึ่ง ก็เลือกสองตัวกำลังเลือกกำลังคิดอยู่นะครับระหว่างฝั่งขวากับฝั่งซ้ายระหว่างบูคโยซาก้ากับกาเบรียลมาตินเนลลี่อาจจะต้องเลือกมาตินเนลลี่นะครับเพราะผมมองว่า คือผมจะดูก่อนคืนนี้นะครับว่ามาตินเนลลี่เนี่ยในฟุตบอลฟุตบอลทั่วยุโรปเนี่ยจะเป็นตัวจริงตัวสำรองไหมหรือว่าจะเป็นตัวจริงแล้วเปลี่ยนออกมานาทีไหนนะครับแต่เบื้องต้นผมเลือกกาเบรียลมาตินเนลลี่กับกาเบรียลเฮซุสผมมองว่าอาร์เซนอลยิงกระจายครับเอเวอร์ตันกระจุยแน่นัดนี้ผมมองว่าโดนเยอะ สามสี่ เม็ดมีโอกาส ถัดไปเป็นเวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลนะครับเวสต์แฮมตัวเจ็บเป็นนาธานอาร์เกิร์ตแล้วก็เบนจอห์นสันที่เหลือเช็คฟิตอีก สามสี่ ตัว ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับเจ็บลงไม่ได้แน่นอนเป็นจอนโจเชลวี่กับคาร์ลัมวิลสันเช็คฟิตสองตัวหลักบูโน่กิมาไลกับอแลงแซงแม็กซิแมงคู่นี้ในบทวิเคราะห์ผมมองว่ายิงกันเยอะครับนิวเหนื่อยไหม ผมมองว่านิวมีโอกาสไม่ clean sheet ละผมมองว่านะในส่วนนัดนี้นะผมว่านิวอาจจะไม่ clean sheet ส่วนเวสต์แฮมต้องดูว่าคืนนี้ที่เล่นเขาจะจัดตัวเล่นยังไงนะครับ ส่วนในแฟนตาซีคู่นี้ ไม่น่าเลือกเลยนะครับคือมันมีตัวผู้เล่นทีมอื่นที่น่าเลือกในราคาเดียวกันนะครับอย่างเวสต์แฮมหรือว่านิวกองกลางอย่างเงี้ย โบเว่นหรอไปเลือกมาตินเนลลี่ดีกว่าไหมอ่ะมันมันมีโอกาสยิงมากกว่านะคู่นี้ในแฟนตาซีผมไม่เลือกนะครับส่วนในทัศนะผมมองว่ายิงกันเยอะ ถัดไปคู่วันอาทิตย์คู่ดึกนะครับคริสตัลพาเลซเจอแมนยูตัวเจ็บของพาเลซเจมแม็ก อาเธอร์เจมทอมกินส่วนฝั่งแมนยูตัวหลักที่ลงไม่ได้แน่ๆก็ตัวเดียวครับอันโทนี่มาร์ซิยาล มาถึงบทวิเคราะห์ แมนยูฟอร์มดีมากมายเลยดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนตัวผมมองว่ายังไงอะไม่อยากจะใช้คำว่าขวางโลกนะแต่ผมมองว่ามันไม่ง่ายจริงๆนะที่แมนยูจะบุกไปยิงพาเลซได้หลายเม็ดอันนี้ในส่วนของแฟนตาซีนะคือถ้าเลือกแนวรุกแมนยูเนี่ย มันเยอะอะมันจอร์แดนซานโช มาคัสแรดฟอร์ดไหนจะอันโทนี่มาอีกครับมันมันมีตัวเลือกให้หลายตัวมากๆครับโอกาสที่เราจะเลือกลงไปคลิก หรือว่าตัวตัวหนึ่งทำคะแนนได้สองลูกสามลูกในนัดนี้ผมมองว่ามันยากนะครับผมมองว่ามันยากคือในในแฟนตาซีเนี่ยคงไม่เลือกแนวรุกแมนยูนะครับ แนวรับยังมีภาษีดีกว่าแนวรุกนะครับแนวรับแนวรับของแมนยูนะยังน่าเลือกกว่าแนวรุกของแมนยูในนัดนี้นะครับส่วนในบทวิเคราะห์ผมมองว่า เบียดเบียดอะแมนยูชนะก็แค่เบียดนะครับดีไม่ดีหลุดเสมออะขวางโลกไปเลยดีกว่าใช้คำว่าขวางโลกก็ได้ผมมองว่าพาเลซเวลาเล่นกับทีมใหญ่มันเล่นดีจริงๆนะมันเล่นดีจริงเจอลิเวอร์พูลก็เสมอเจอซิตี้ก็นำก่อนสองลูกยิ่งในบ้านด้วยมันมีแรงส่งแรงขับนะผมมองว่าไม่ง่ายที่แมนยูจะบุกไปชนะหรือยิงประตูได้หลายลูกนะครับคู่นี้ผมมองว่าผมชอบพาเลซมากกว่าแมนยูนิดๆถ้าเปิดมาสูงๆนะผมมองว่าพาเลซอาจจะเสมอได้ คู่สุดท้ายนะครับเป็น Monday Night ลีดเจอกับ Nottingham Forest นะครับตัวเจ็บของลีดก็เป็นสจวตดาวลัสแล้วก็โรดิโก้ คู่นี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็มีเช็คฟิตสองตัวคือลามูคริสเตนเซนกับจูเนียร์ฟีโป ลีดบุกแหลกบุกอย่างเดียวอยู่แล้วนะล่าสุดก็โดนเบรนท์ฟอร์ดยิงกระจาย ห้าสอง ส่วนฟอเรสต์ เล่นในบ้านนำบอร์นมัธก่อน สอง ลูกกลับมาแพ้ สองสาม แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า หนึ่ง กองหลังแนวรับไม่ได้ดีเดอะไรเลย สอง กำลังใจ ปิดเกมความเก่าของเกมฟอเรสต์ไม่มีเลยนะครับเล่นในบ้านเจอทีมแย่ๆอย่างบอร์นมัธที่ยิงใครแต่ละลูกเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินโดนสามลูกรวดโอ้แสดงว่าฟอเรสต์ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนวรุกลีดน่าเลือกมากๆนะครับผมมองว่าแนวรุกลีดน่าเลือก ส่วนบทวิเคราะห์ก็เล่นสูงผมชอบสูงนะครับส่วนตัวนักเตะแฟนตาซีที่ผมชอบก็ตัวแรกก็คงเป็นแพทริกแบมฟอร์ดเนาะเพราะเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวเดียวที่มีอยู่ตอนนี้นะครับแถมได้ลุ้นจุดโทษแบมฟอร์ดก็เป็นคนยิงอีกแบมฟอร์ดน่าเลือกนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวก็เป็นหลุยส์ซานิเตลล่าตัวนี้ยิงมาสองนัดติดแล้วน่าจะเป็นตัวละครลับได้ตัวหนึ่งเลยนะครับนี่เป็นบททัศนะวิเคราะห์สิบคู่บวกแฟนตาซีทีนี้มาถึงทีมของผมนะครับใน จี จี ผมมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสจากไบรตันไบรตันถ้าไม่มาก็พังอะครับเพราะมันเลือกทีมอื่นยากเหลือเกินคือคือจะเลือกใครไม่รู้แต่ต้องไบรตันต้องเป็นตัวยืนไว้หนึ่งทีมนะครับก็เป็นโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูนะครับกองหลังสองคนก็มาจากไบรตันเป็นลูอิสดังกับอดัมเวฟเตอร์อีกสองตัวมาจากเชลซีนะครับเป็นลิสเจมกับเวลลี่โฟฟาน่าคือที่เลือกโฟฟาน่าเพราะราคามันถูกนะครับมันพอดีจัดแล้วเหลือพอดีเป๊ะเลยใส่แนวรุกไปนะครับกองกลางสามตัวเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์กาเบรียลมาตินเนลี่แล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับแนวรุกสามตัวกองหน้าเป็นแพทริกแบมฟอร์ดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็กาเบรียลเฮซุสเฮซุสเนี่ยเป็นตัวชอบสุดของ week นี้สำหรับผมเลยนะครับก็ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์บวกทัศนะในแฟนตาซีของผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับหายไปสัปดาห์หนึ่งไม่สบายป่วยนอนโรงพยาบาลนะครับก็กลับมาทำคลิปให้เหมือนเดิมฝากเพื่อนๆให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับเพราะพวกเราจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ